Okay, let's go.
รวมก่อนเลยว่างานมอเตอร์สปอร์ตไลฟ์สไตล์ครั้งนี้เกิดขึ้นกับรถไฟฟ้าท่านประเทศด้วยรู้สึกยังไงบ้างเกิดขึ้นแล้ว
ก็
ครับ
ฝั่งบอมก็ดีใจครับที่ จะได้มีงานแบบนี้ ให้แฟนชาวมอเตอร์สปอร์ตได้มารวมตัวกันครับ
อืม ครับก็ดีใจนะครับ แล้วก็ มาเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับเรียกว่า Road to F1 Thailand นะกัน แล้วก็การที่ทางธนบุรีพาณิชย์เองเนี่ยก็มาเป็นหนึ่งใน เรียกว่าหนึ่งในผู้สนับสนุนที่มาช่วยในการ Final Pit ให้มันเกิดขึ้นเนี่ยผมเองก็รู้สึกว่าเออมันน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับมอเตอร์สปอร์ตครับ
ถามถึงเหตุผลที่เบนซ์ธนบุรีกับเซ็นทรัลสนับสนุนงานนี้และงานนี้มีผลกระทบ
เป็นยังไงบ้างครับ อยากรู้ครับ
คือ ธนบุรีก็อยู่กับ Mercedes-Benz มา 80 กว่าปีก็จริงๆในอดีตเราก็มีการ ร่วมมือกับนักแข่งหลายคน แล้วเราก็มีการ สนับสนุนลูกค้าให้เราได้ ร่วมกับกิจกรรมเหล่านี้อยู่สม่ำเสมอครับ ก็เลยคิดว่าโอเคถ้าครั้งนี้ F1 จะกลับมา Final Pit มาชวนเรามาร่วมจัดกิจกรรมกัน เราก็เลยคิดว่าโอเคเราอยากมาจอยกันครับ
อืม
ภาคไหนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของการ
ก็ต้องเรียนว่าจริงๆก็เรามองแฟนมอเตอร์สปอร์ตเป็นหลักครับ ก็สำหรับทุกคนที่ชื่นชอบความเร็ว แล้วก็ สนใจในรถยนต์ก็เรายินดีครับ
อืม
แล้วส่วน Final Pit on Stage มันสะท้อนภาพลักษณ์ ของ Speed ของ Success หรือไลฟ์สไตล์ของทั้งสามองค์กรที่มาร่วมกันยังไงบ้าง
จริงๆแล้วผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่า คือถ้าในมุมที่ เมื่อกี้เห็นถามว่าถึงเซ็นทรัลชิดลมเนาะก็ขออนุญาตตอบแทนแล้วกันจริงๆงานนี้เนี่ยก็ผมตั้งใจจะทำเอาไว้แล้ว ก็มีทาง ผู้บริหารจากเซ็นทรัลชิดลมเขารู้ว่าผมกำลังจะจัดงานนี้ขึ้นมาเขาก็เลยชวนว่าเฮ้ยมาจัดที่เซ็นทรัลชิดลมดีไหม เขาเองเนี่ยก็ขออนุญาตตอบแทนแล้วกันเพราะวันนี้เขาไม่อยู่นะเขาเองก็มีความตั้งใจที่ อยากจะผลักดันกีฬามอเตอร์สปอร์ตนะครับแล้วเขาก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เฮ้ยเขาจะเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆสำหรับพวกเราในส่วนของธนบุรีพาณิชย์จริงๆอ่ะฝั่งบริษัทผมเนี่ยด้วยความที่เราทำเกี่ยวกับ Formula One Mercedes-Benz เนี่ยผมเชื่อว่าถ้าใครที่ติดตาม F1 อาจจะรู้อยู่แล้วนะครับว่า ตัว power supply เครื่องของ Mercedes อ่ะน่าจะเป็นหนึ่งในเครื่องที่ดีที่สุดที่อยู่ในค่าย F1 หลาย ๆ ค่าย เราก็เลยดูซิว่าจะเป็นใครล่ะ เราจะไป partner กับใครได้บ้าง ซึ่งธนบุรีพาณิชย์อย่างที่บอกเนาะด้วยความที่เป็น import เจ้าแรกในประเทศไทย เราก็เลยเฮ้ยต้องเป็นธนบุรีพาณิชย์พอได้คุยกันทุกอย่างมันลงตัว แล้วก็คุณบอมเองก็บอกว่าโอเคงั้นเรามาลุยกัน ก็เป็นจุดเริ่มต้นสำหรับงานนี้ครับ
ก็คือทุกวันนี้ค่ะในมอเตอร์สปอร์ตเนาะแล้วก็ performance lifestyle คิดว่าในประเทศไทยมีสถานะเป็นยังไง แล้วก็งานนี้จะช่วยยังไงบ้างคะ
ผมเชื่อว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเราเห็นด้วยกระแสของฟอร์มูล่าวันที่มาค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้อยู่เฉพาะในแวดวงของกลุ่มผู้ชายที่เคยดูมอเตอร์สปอร์ตนะครับแต่วันนี้เราจะเห็นแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นลงมาหรือว่าสาวๆเนี่ยก็เริ่มเข้ามาดูแล้วเพราะฉะนั้นผมว่าวันนี้เนี่ยมันกว้างขึ้นแล้วแต่ทีนี้เราเองเนี่ยก็รู้สึกดีใจที่เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งและการส่วนเล็กๆที่จะได้ทำให้เราได้มาจัดกิจกรรมให้กับคนชอบ ความเร็วคนชอบมอเตอร์สปอร์ตรวมไปถึงว่าการที่เราได้จับมือกับไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลหรือว่า Thonburi Phanich เนี่ยผมว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับพวกเรา
ว่าเป็นธนบุรีเรามองโอกาสในมอเตอร์สปอร์ตเราเนี่ยยังไงบ้างกับกลุ่มลูกค้าเราในอนาคต
คือก็ต้องอย่างที่เรียนนะครับว่า Mercedes-Benz ก็อยู่ใน Formula One มานาน กลุ่มลูกค้าของเราเองก็ จริงๆก็ตั้งแต่สมัยคุณพ่อก็มีที่เขาติดตามกันมาตลอดแล้วก็มี ไปชมกันที่ต่างประเทศก็ เราก็เลยรู้สึกว่าโอเคครั้งนี้เราอยากเชิญลูกค้ามาจอยกันเป็นกลุ่มใหญ่ครับ ก็คิดว่าตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าของเรา
แต่ว่าลูกค้าก็คือสนใจตรงนี้อยู่แล้วตั้งแต่ ที่ผ่านมา
ผมว่าจริงๆในมุมของ Thonburi Phanich วันนี้ผมเห็นว่ามีกลุ่มลูกค้าที่เป็นลูกค้าของ Thonburi Phanich มาเยอะมากเลยนะก็คือคนที่เป็นลูกค้าอยู่แล้วแปลว่าเขามีค่อนข้างที่จะหลายคนที่สนใจ F1 อยู่แล้วที่บอกว่าเฮ้ยวันนี้อยากมานั่งดูด้วยกันอยากมาฟัง Final Pit ก็เราก็ดีใจที่มันเป็นความชอบที่มันคล้ายๆกันหรือเหมือนกันครับ
ในส่วนตัวของคนเลยค่ะคิดว่าทำไมประเทศไทยถึงเหมาะกับการเติบโตของธุรกิจมอเตอร์สปอร์ตไลฟ์สไตล์แล้วงานลักษณะนี้จะช่วย กับ
ครับก็คือก่อนอื่นนะผมมองว่าปัจจุบันทุกคนก็เห็นแล้วแหละว่าฟอร์มูล่าวันไม่ว่าจะไปประเทศไหนนะก็จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจอยู่แล้วนะช่วยให้เติบโตช่วยให้เป็นที่พูดถึงที่รู้จักของคนทั่วโลกรวมไปถึงว่านักท่องเที่ยวจากเรียกว่าทั่วโลกจะต้องมาเพื่อมาดูฟอร์มูล่าวันนะฮะในส่วนของเราเนี่ยเรียกว่าเราเหมือนเป็น road map และการ F1 เนี่ยกว่าเขาจะไปในแต่ละประเทศเขาก็ต้องรู้เหมือนกันว่าประเทศนี้เนี่ยพร้อมที่จะรองรับไหมเขามีทางแฟนคลับหรือเปล่าแฟนคลับของพวกเขาเนี่ยเป็นใครกันบ้าง เราก็เลยถือซะว่า humbly แล้วกันนะขอแบบไม่อวยแต่ว่าเราจะเป็นจุดเล็กๆจุดเริ่มต้นในการบอกว่าเราก็มีกลุ่มเหมือนกันเราก็มีกลุ่มประมาณแบบนี้แบบนี้แบบนี้เพื่อให้เขาเห็น road map แล้วให้มันได้เกิดขึ้นรวมไปถึงว่าอย่างที่บอกว่าการที่เราได้จับมือกับ partner ใหญ่ๆนั่นคือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดว่ามันมีคนสนใจแล้วแหละ
โอกาสต่อไปแบบจะเป็นแลนด์มาร์คของแบบ F1 ในตรงนี้ได้ไหม
จริงๆมันก็เป็นความตั้งใจครับพอเริ่มทำแล้วเราก็มีความตั้งใจว่าเราก็อยากให้มันไปต่อเรื่อยๆวันนี้เรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นแล้วกันแต่ผมเชื่อว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยอาจจะขยายขึ้นเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆรวมไปถึงว่าแต่ละคน partner แต่ละคนที่เข้ามาร่วมงานด้วยผมเชื่อว่าเขามีความตั้งใจที่คล้ายๆกันถูกไหมครับคุณบอม
ถูกครับ
ครับ
เอาประเด็นสุดท้ายหลักๆแล้วกันเราคิดว่าไอ้เวที Final Pit เนี่ยมันจะช่วยสร้าง มันจะมีบทบาทอะไรที่เราจะมาสร้าง community เรื่องมอเตอร์สปอร์ตในประเทศเรา
ผมว่าคนเรานะกีฬาเวลาเราชอบอะไรเราอยากจะมีเพื่อนที่จะพูดคุยในเรื่องที่มันชอบเหมือนกัน แต่ถามว่า F1 ปัจจุบันนี้พอมันยังเป็นวงจรเล็กๆ ถามว่าจะไปคุยกับใครจะไปคุยกับที่ไหน เราอาจจะยังไม่รู้ที่ไหนแบบไหนกับใคร ผมว่าเราเนี่ยคือแลนด์มาร์คหรือจุดเริ่มต้นของการสร้าง community แล้วกัน เรารู้อยู่แล้วว่ามาดู Final Pit ต้องเป็นคนที่ชอบ Formula One ต้องเป็นคนที่ชอบมอเตอร์สปอร์ตต้องเป็นคนที่ชอบความเร็ว เราก็เลยรู้สึกว่าอันนี้แหละมันจะน่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบความเร็วที่สุดละ
เรียบร้อยค่ะได้ insert สักครู่นะคะ
นะครับได้เลยได้เลย มาด้วยกัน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 
นับหนึ่งสองสาม นับหนึ่งสองสาม